สวัสดีครับเจมาตกกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้หลังจากที่ มีของฟรีคลิปที่เอาไปเยอะมากๆนะครับ ก็ย้อนกลับไปดูได้สำหรับใครที่ยังไม่ดูนะครับ ถ้าเดี๋ยวเวลาเหลืออาจจะแบบรีวิวเร็วๆ เฉพาะแพ็กเสียงเป็นพุงกันชอบนะครับ ให้ฟังหนึ่งรอบ ส่วนวันนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมใหม่มานะเป็นกิจกรรมที่อยู่ในตู้สุ่มแปดทีนะครับ ก็เป็นของที่เข้ากับช่วงเทศกาลงานแข่ง Free Fire World Series ของเรานี่แหละ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันก็เป็นตัว สกายวิง หรือว่าสัตว์ขี่ที่ออกมาในช่วง Free Fire World Series ปีที่แล้วนะครับ ที่ EVOS ได้แชมป์เหมือนแบบเขาทำให้ EVOS ใส่อะแบบ สีน้ำเงินอะไรเงี้ยนะก็ ปีนี้ไทยก็นายแชมป์โลกอะเนาะ ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบต่างประเทศเขาจะมาแข่งทำไมแข่งไป ไม่อย่าพูดเนาะ โอเค เรามาดูกันดีกว่านะครับสำหรับตัวกิจกรรมอันนี้นะครับ กิจกรรมอันนี้เนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบ ไปจนถึง ยี่สิบสาม นะครับ เป็นกิจกรรมสกายวิง มังกรฟ้านั่นเองนะครับ นอกจากมังกรฟ้าแล้วก็จะมีอย่างอื่นด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระเบิด เป็นท่าทาง เป็นไอซ์วอลนะครับ ภาพโปรไฟล์ ภาพแบนเนอร์นะ ก็ไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ภาพโปรไฟล์นี้ต้องย้อนไปไกลหน่อย นี่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ แบนเนอร์ก็จะเป็นตัว Champion Spirit ป่ะนะ ใช่ตัวนี้นะ ก็จะเป็นลายมังกร ในสองตัว นะอันนี้ขยับไม่ได้นะครับ ขยับไม่ได้แต่ว่าสีสวยดี ช่วงนี้ชอบใช้ตัวขยับได้กับหน้าตัวเอง ก็เป็นภาพโปรไฟล์ ภาพแบนเนอร์นะ ก็อยู่ในกิจกรรมนี้เช่นเดียวกัน ต่อมามี skin ไอซ์วอลแล้วก็ skin ระเบิดนะครับ เอา skin ระเบิดก่อนละกัน ระเบิดก็จะเป็นระเบิดระดับสี ไหนวะ สีทองนะครับ น่าจะแบบแนวมังกรมังกรหน่อย หาก่อน ชึบชึบไม่ใช่ ชึบ อันนี้นี่นี่นี่ นี่ระเบิดมาก็จะกลายเป็นหน้ามังกรนะครับ อันนี้ก็เท่มากๆ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็น skin ไอซ์วอลนะครับ ไอซ์วอลอันนี้จะเป็นระดับสีฟ้านะ ก็คือ ไม่ได้เปลี่ยนโมเดล แต่ว่าเปลี่ยนลายอย่างเดียว ตัวนี้ เป็นโลโก้ Free Fire World Series นะครับ ของปีนั้น รูปมังกร อย่างเท่ ส่วนของเด็ดในตู้นะครับ ก็มีสองอัน ก็คือตัว เขาเรียกว่าอะไร สกายวิง มังกรตัวนี้ ผู้พิทักษ์คอสมิกนะครับ นี่อย่างเท่เป็นมังกรสีฟ้า ตัวเรียกว่า texture หรือว่าพื้นผิวของมังกรเนี่ยจะเหมือนแบบมีดาวอยู่เห็นปะเป็นกาแล็กซี่ นี่ส่วนตัวนี้ถ้าน้องอยากได้ก็ไปปลดเอานะครับ อยู่ใน Hyperbook เอฟเฟกต์กาแล็กซี่พิเศษ เคียงข้างเครื่องบินก็คือเวลาที่เราบินอยู่มังกรจะบินข้างๆให้ดูว่ารวยโว้ย นะครับ ส่วนอีกอันนึงที่จะมาด้วยกันนะครับ ก็จะเป็น อะไรกันนะ เป็นท่าทางเปิดตัวมังกร ตัวนี้ นี่มังกรพิทักษ์ อย่างเท่ นี่คือบินมาพร้อมมังกรโดดลงมา แล้วมังกรมาปกป้องจากการโดนยิง กระโดดเตะไปหนึ่งทีปั๊บ ชุดพี่ไม่ค่อยเข้ากับมังกรเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรให้อภัย มังกรเท่ นี่นะครับ โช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  อันนี้ก็ สิบถึงยี่สิบสามนะครับ ถ้าอยากได้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่เก้าเพชรนะครับสิบเก้าเพชรสี่สิบเก้า เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สองเก้าเก้า สามเก้าเก้า สี่เก้าเก้า ก็ไปครั้งราคาเท่าเดิมอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เพชรนะ ส่วนใครที่แบบว่าบอกว่าไม่เอาผมเป็นสายฟรีผมไม่ทำผมไม่มีตังเติมก็อย่างที่บอกไปว่ายังมีกิจกรรมฟรีอยู่นะครับ ก็มีการแจกทั้งชุดผู้ชายนะครับ ชุดท่านขุน ชุดอาทิตยานะครับ มีแจก ไหนกันไหนนะ แบบไวๆกัน เอากดผิด อืม ระดับสีม่วง โอ้โหเป็นไก่ ชุดนี้นะครับมีแจก ถาวร ชุดท่านขุนอันนี้มีแจกถาวรดันนี้ใช้ดวงนิดนึงนะครับมันสุ่มกล่องมา มีชุดอาทิตยาแจก ถาวรเหมือนกันแต่ว่าต้องใช้ดวงนิดนึงเพราะสุ่มกล่องมาเหมือนกันนะครับ มีแจกรถมอไซค์มีแจกเคียวแจกไอซ์วอลแจกกระเป๋าแจกกล่อง ศพ โอ้เยอะแยะมากมายแต่ของที่เด็ดสุดนะครับก็คือ แพ็กเสียงปิมคุงนะครับหาได้สองทางนะครับอันแรกคือวันที่สิบแปดเนี่ยน้อง อ่าไปแข่ง guild war นะครับเข้าไปเล่น guild war แบบ จับทีมกับเพื่อนอยู่ในกิลด์แล้วก็เล่นให้ครบสามเกมเราจะได้แพ็กเสียงไปทั้งหมดแปดเสียงเสียงละเจ็ดวันนะครับส่วนอีกอันนึงเนี่ยตั้งแต่วันที่ เท่าไหร่วะ ยี่สิบ ถึงวันที่สามนะครับ ยี่สิบ พฤศจิกายนถึงสามธันวาคม มีเวลาให้ สิบสี่ วันน้องเข้ามาเข้าเกมเฉยๆเนี่ยให้ครบ เจ็ด วันจาก สิบสี่ วัน แล้วก็มากดรับได้นะครับ ก็จะมีกิจกรรมให้รับแพ็คเสียงเป็นคุง น้องก็จะได้แพ็คเสียงเป็นคุงอีก สามสิบ วัน รวมเป็นทั้งหมด สามสิบเจ็ด วัน เวลาที่อยากเปลี่ยนมาตรงนี้นะ กดที่เฟืองด้านขวาบน เลือกเสียงแล้วก็ข้อความด่วน น้องก็จะมีแพ็คเสียงเป็นคุงเนี้ยอย่างเงี้ยอยู่นะ แล้วก็อยากได้อะไรก็ลากไปใส่ ปกติมันจะอาจจะแบบไม่อยู่ตรงนี้แล้วมันอยู่นี้ครับ ก็ ครับลากไปใส่ นะ อันนี้ยังไม่แจกรอไปก่อน นับถือครับจาน ของที่น้องจะได้ไปในรอบนี้ก็จะเป็นแพ็คนี้นะครับ เฉียบเฉียบเสียงไม่ถึง สวัสดีฮะฟู เสียงเฟี้ยวจัด เสียงรักเลย เสียงเด็ดเกิน เสียงบกเลย เสียงเจ็บเจ็บโว้ยอันนี้ใช้กับตัวเองเวลาโดนยิง เสียงอย่าหาทำนะครับ ก็ จะมีทั้งหมดแปดเสียงด้วยกันนะครับ สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ เวลาที่ใช้เนี่ยมันจะมีโหมด ทั่วไปนะครับ เลือกเอาว่า โหมดสี่สี่ก็โหมดอื่นๆนะครับ กดกำหนดเองก็ลากลากลากไป หรือว่าใครจะกดใส่ตัวนี้ก็ได้นะ กดเปลี่ยนที่ขวาบนเห็นไหม นี่นะครับ เอาไปเล่นกันเยอะๆ แล้วก็ถ้าอยากได้เสียงใครนะครับ ก็ลองคอมเมนต์บอกที่เพจได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชม ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ด้วย แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย